<laughs> บอกว่าขับเบาๆไปค่อยๆยืนพื้นเลยนะครับผมโอ้โหแต่ตอนนี้กูหมดปอกกูยังไม่ทัน zh two เลยครับผม
Oh no!
โอ้ย ไปนู่นแล้ว เมื่อกี้ครับท่านผู้ชมโอ้โห ไฟแดงเมื่อกี้มาถึงไฟแดงนี่นะโอ้โห zh two นี่เหมือนวาร์ปมาเลยครับผม ผมนี่บิดสุดแล้วนะ เรียกได้ว่าตามไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเลยครับผม นะใครที่ใครที่เป็นคลาสกลางๆหกห้าศูนย์อะไรพวกนี้ห้าร้อยหกห้าศูนย์เนี่ยจะไปออกทริปกับ ตัวพันก็ทำใจไว้นิดนึงนะฮะเพราะเขาบิดปื๊ดเดียวเขาหายไปเลยครับผม หายไปกับตานี่ขนาดผมเด่นรอบต้นนะ แต่ zh two นี่เขาจูนมาให้รอบต้นมันสุดอยู่แล้วอ่ะ คือ boost แป๊บเดียว boost มันติดแล้วไงติดปุ๊บโอ้โหโลกเปลี่ยนเลยครับผม สุดจัดจริงๆ